สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับ มื้อนี้พาพี่น้องครับ มาเลือกเอางัวงามๆครับ ราคาถูกๆ ราคาเกษตรกรจับต้องได้คือเก่าครับ มื้อนี้พบกันอีกครั้งนะครับ กับพิกัดน้องต้า อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ขายถูกให้โลกจำครับพี่น้อง เอาทักทายน้องต้า สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้
ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับ
ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มเนาะ
ครับผม
ครับ งัวดี ราคาถูกสำหรับเกษตรกรครับ เป็นราคาหลากหยาเลยเนาะ
ครับผม
พิกัดตั้งอยู่ที่บ้าน
บ้านคูลัง ตำบลก้ามปู อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เบอร์โทรติดต่อ 0610804498 ไอดีไลน์เบอร์นี้ครับ เฟซบุ๊กต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับ
โอ้ ชัดเจนเหมือนเดิมครับ
ครับผม รับประกันตำหนิ 15 วัน
15 วัน
ครับ บริการส่งฟรีทั่วอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทุกที่ครับพี่น้อง
ครับผม
ส่งได้พี่น้องภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ อยากได้ชุดแม่ลูกราคาเกษตรกร มื้อนี้ได้จักโตจักโคมครับ
มื้อนี้ก็ประมาณแปดเก้า
แปดเก้าเบอร์เนาะ
ครับผม
ปกติน้องต้านี่สิได้เกือบ 10 กว่าเบอร์นะพี่น้อง แต่ว่าหางัวเขาบ่ทันเนาะ
ครับผม
ครับ พี่น้องก็มา คลิปบ่เทิงลง พี่น้องก็มาแบ่งอยู่ในหน้าคอกหน้าฟาร์มก็หลายครับ ก็เลยมื้อนี้มีอยู่ประมาณเจ็ดแปดเบอร์ครับพี่น้อง เอาชมกันไปยาวๆ
ครับ
ราคาเริ่มตั้งแต่
หลักพันครับ
หลักพันเนาะ
ครับ
เอาบ่เสียเวลาไปชมกันเลยครับ
ครับ
แรกแหกหมานครับพี่น้อง เอางัวสาวราคาหลักพันให้พี่น้องครับ สวยๆ ตัวนี้เป็นแม่สาวเนาะ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
6 ถึง 7 เดือนครับ
6 ถึง 7 เดือนครับพี่น้อง โบสครบเครื่องครับ ขอบหูนะพี่น้อง แล้วก็เครื่องเพศดำ อายุ 6-7 เดือน ความสูงอยู่ที่ประมาณ 120 เนาะ
บวกลบแล้วกัน
บวกลบแล้วกันพี่น้อง เอาตีต่ำๆไว้ สวยๆ ราคาตัวแรกครับ จัดโปรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
8,900 บาทครับ
8,900 บาทพี่น้อง ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง เป็นงัวแม่สาวตัวใหญ่ 8,900 บาท ต่อได้อีกบ่
ต่อได้ครับ
ต่อได้อีก <laughs> ส่งฟรีพร้อม
ครับผม
ส่งฟรีอีสานครับพี่น้อง ราคาส่งกับว่าขวมงัวเหรอติครับนี่ <laughs> หัวหล่อเลยครับพี่น้อง เอาเพิ่นบ่ต้องเป็นเสือกนะครับพี่น้อง นี่ เพิ่นบ่ค่อย บ่ต้องได้เป็นเสือกปานใด ตัวใหญ่ครับ 8,900 บาท ต่อรองได้ แล้วก็
ส่งฟรี
อีสานส่งฟรี
ครับ
สวยๆเลยครับพี่น้องนี่ ราคาบ่ถึงหมื่นครับ เป็นงัวแม่สาว 6-7 เดือนแล้วครับ ตำหนิไม่มีนะครับ เอา เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดแม่ลูกครับ ราคาเกษตรกร ขอเป็นเบอร์แรกครับ เป็นเบอร์ที่สองแล้วกันครับ ถัดจากแม่สาว
เบอร์ที่สอง
แม่สาว เป็นแม่ลูก ลูกผู้เนาะ
ครับ
แม่สูงประมาณ 140 บวก
140 12 นะครับ
เนาะ ประมาณ 140 บวกครับ ลูกผู้ ลูกผู้ประมาณจักเดือนละครับ
ได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ
ประมาณ 2 เดือน เป็นลูกตัวที่ใดครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง เอาขายถูกๆเลยครับ เบอร์แรกแหกหมาน
19,500 บาทครับ
19,500 บาทนะครับพี่น้อง
ครับ
เป็นแม่ลูก ลูกผู้ครับ 2 เดือน ประกันตำหนินะครับพี่น้องนี่ ราคานี่ต่อได้บ่
ต่อรองได้ครับ
19,500 ครับ ต่อรองได้แล้วก็อีสานส่งฟรี ราคาส่งก็หลายพันละครับพี่น้อง อันนี้คือจัดโปรเป็นการบริการพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงพี่น้อง เอาไปเลี้ยง เอาไปขุนก็เป็นตัวใหม่ ราคาพอถึง 20,000 ครับราคา
ครับ
19,500 บาทต่อรองได้แล้วก็อีสานส่งฟรี เอาหลายตัวหลายโคมยังได้ลดหลายนะครับพี่น้อง เบอร์แรกครับแม่ลูกลูกตัวผู้ ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกเบอร์ที่สองสวยๆครับแต่นี่เป็นแม่ลูกแม่เนาะ
ครับ
ลูกตัวดีเลยครับพี่น้องลูกแดงเข้ม
ลูกแดงเข้มเลยครับ
แข้งขาใหญ่ครับ แม่สูงประมาณ140บวกลบเนาะ
140บวกลบแล้วกันครับ
ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกสาวก็ประมาณ2 เดือนนี่ครับ
ประมาณ2 เดือนเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับผม
แม่สดลูกสวยครับแม่สูงประมาณ140บวกลบครับ ลูกสาวนี่ ตัวดีครับพี่น้องแดงโบ๊ทเข้มๆ เบอร์สองเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
21,500ครับ
21,500แม่ลูกลูกแม่
ครับ
แม่กับเครื่องเพชรดำนะพี่น้องแม่โบ๊ทลูกสาวกับโบ๊ทแม่เป็นออกเท่าๆโบ๊ทครับขอบหูเครื่องเพชรดำลูกสาวตัวดี2
ครับ
เดือน
1,500 บาท
21,500ครับกับแม่ตัวใหญ่ๆแล้วก็ลูกสาว ต่อรองได้ครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทยแล้วครับพี่น้อง 21,500 บาทตัวที่สองตัวต่อไปเป็นโคมที่สามครับเป็นแม่ลูกลูกแม่ สวยๆ แม่ก็น่าจะสูงประมาณ140เนาะ
ครับ
ลูกที่ท่อแม่แล้วครับพี่น้องเป็นลูกตัวเมียนะครับลูกสาวสวยๆเลย อันนี้เป็นลูกตัวแรกป่ะครับนี่
ลูกตัวแรกครับ
ลูกแรกเนาะ เป็นแม่สดลูกสวยครับนี่ลูกสาวตัวใหญ่แล้วครับลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณ5 เดือนนะครับ
ลูกสาวประมาณ5 เดือนเป็นแม่ลูกแรกสวยๆ แม่สูง140
40บวกลบแล้วกันครับ
40 บวกลบแล้วกันเนาะ แม่ผสมไหมครับ
แม่ผสมได้สิเข้า2 เดือนแล้วครับ
แม่ผสมจะเข้า2 เดือน
ครับ
ครบที่3ราคาเท่าไหร่ครับ
25,500 บาทครับ
25,500 บาทนะครับพี่น้องอันนี้คือซื้อ2รุ่น 3นะครับพี่น้อง
รุ่นสามครับ
นี่แม่ลูกแรกพร้อมแม่สดลูกสวย 25,000 บาทต่อรองแล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้องส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลย ราคานี้ยังต่อรองได้ครับ 25,500 บาทครับ
5,500 บาทครับ
ตัวต่อไปเป็นเบอร์5ครับเป็นแต่ว่าเป็นแม่ลูกคมที่4แต่ว่าใจลูกงามๆพี่น้องแดงโบดเข้ม แม่ใส่
40 ครับ
140 บวกๆเลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้บวกไปเลยครับ140บวกเป็นแม่ลูกลูกสาว ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกสาวประมาณ3 ถึง 4 เดือนนะครับ
ประมาณ3 ถึง 4 เดือนแม่ใส่ใหญ่เลยครับ เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกคือกันเนาะ
แม่นครับ
แม่สดลูกสวยครับพี่น้องเอาง่วงเอาไปเลี้ยงจังซี่ ดีพี่น้องจังได้ลูกหลายตัวครับแม่ลูกแรกลูกสาวประมาณ 3-4 เดือน คมนี่ราคาไหนครับผม
27,000 บาทครับ
27,000 บาทแม่ลูกลูกสาวแดงๆเข้มๆแบบนี้นะครับ
ครับ
เป็นราคาที่ต่อรองได้ครับราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
ครับ แม่ก็มีตำหนิอยู่จมูกเฉยๆครับเสียกินดัง
อ๋อเสือกินดังครับแจ้งไปก่อนเสือกินดังครับว่าเป็นอย่างครับว่าได้มีผลในการให้ลูกนะครับพี่น้อง
ครับ แต่จ่ายลูกเทพอยู่ครับ
แต่ว่าให้ลูกเทพๆครับ 27,000 บาทต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
ทั่วภาคอีสาน ครับ
นี่เบอร์ที่5นะครับพี่น้องตัวต่อไป ตัวต่อไปเบอร์ 6ครับ เป็นแม่ลูกหัวโลนสวยๆครับ แม่ลูกลูกแม่เนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง แม่กับลูกทอกันเป๊ะเลยครับพี่น้อง โอ้ ปานแฝดครับ นี่ลูกสาวสินี่
แม่นครับ
ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกสาวก็สิบ่ 6 ถึง 7 เดือนนะครับ
6 ถึง 7 เดือน
แม่ก็ท้องได้อีก 4 เดือนนะครับ
แม่ท้องอีก 4 เดือน
ครับผม
ลูกแรกป่ะครับตัวนี้
แม่นครับ ลูกแรก
ลูกแรกแม่ท้องอีก
ครับ
4 เดือน ซื้อสองได้สาม
ครับ สองได้สามครับ
แม่ก็จะ 130 กว่าๆ เดี๋ยวเนาะ ประมาณ 130 บวกเนาะ ตีต่ำๆ ไว้ครับ เบิ่งลูกครับพี่น้อง ลูกสิท่อแม่แล้ว 6-7 เดือน แม่ท้องก็พ่อใดครับตัวนี้ มีใบบ่
มีอยู่ครับ ใบ แต่บ่ฮู้ชื่อ
ทับผสมหลอดนะครับพี่น้อง
ครับ ผสมหลอดไว้
แม่หัวโล้น ลูกกับหัวโล้น ซื้อสองได้สาม ครบนี่ราคาใดครับ
28,500 บาทครับ
28,500
ครับ
แม่ท้อง
ครับ แม่
ลูกสาวตัวใหญ่
แม่นครับ
ถืกตัวละ 14,000
ครับ
ต่อได้อีก
ต่อได้ครับ
พี่น้อง นี่คือราคางัวแม่ลูก ลูกแม่ แล้วก็แม่ท้องครับ 28,500 ครับ ตรวจท้องเรียบร้อยเนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อย
มีคลิปวิดีโอการตรวจพี่น้อง เอาตีไปยังไงพี่น้อง หมื่นกว่า 14,000 14,000 ครับ
ครับ
ราคานี่ต่อได้อีก แล้วก็ส่งฟรีพร้อม 28,500 บาท หัวโล้นพร้อมพี่น้อง นี่เป็นแม่ลูกหัวโล้นธรรมชาติพร้อม ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกไซส์ใหญ่แล้วเนาะ เป็นงัวไซส์ใหญ่ๆ พี่น้อง โครงสร้างใหญ่ เป็นแม่ออกเทาๆ เนาะเทาๆ
ครับ
นวลๆ ครับ แต่ว่าลูกสาวแดงโบดครบเครื่อง แม่สูงประมาณ
145
145 บวกๆ ครับ แต่ลูกสาวครับ แดงโบดเข้ม ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกสาวสิบ่ 5-6 เดือนครับ
ประมาณ 5-6 เดือน เป็นลูกตัวใดครับ
เป็นลูกของอุ่นตันนี่ครับเนี่ย
ตัวเนี้ยลูกสาวอุ่นตัน
แม่นครับ มีใบ มีหลอดครบครับ
999/1 อายุ 5 เดือน เอกสารใบหลอดมีครบนะครับพี่น้อง แม่ทับไปครับผม
ยังบ่ฮู้ข้อมูลไหมครับ
บ่มีข้อมูลเนาะเอาไปอาจจะลุ้นติดท้องหรือว่าผสมแล้วก็ได้นะครับพี่น้อง
บ่มีข้อมูลครับ
เป็นลูกตัวที่ใดครับ
ลูกตัวที่สองครับเนี่ย
ลูกตัวที่สองเนาะถ้าติดท้องก็คือตัวที่สามพี่น้อง
ครับ
อันนี้คือบ่ได้ตรวจท้องพี่น้องเบิ่งนะครับ ขายในราคาแม่ลูกสวยๆ แม่สูง 145 ลูกสาวแดงโบดครบเครื่อง คมนี้ราคาใดครับ
29,000 บาทครับ
ตัวใหญ่ๆ เนี่ยนะ
ครับผม
29,000 บาทครับพี่น้อง แม่ไซส์ 145 บวกๆ ถืกตัวละบ่ถึง 15,000 ครับพี่น้อง นี่แม่อาจจะติดท้องไปนำก็ได้ 29,500 บาท ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี
ครับ
ทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้อง สวยๆ เลย ราคานี้ต่อรองได้ครับ
แม่ใหญ่ๆ หนาๆ ลึกๆ ครับ
<laughs> 29,000 ครับพี่น้อง
ยาวปานรถไฟครับแม่
นี่
ลำตัวดี
โบดครบเครื่องครับ
ครับ
ลักษณะคล้ายๆ แม่เฒ่าโบดนะครับพี่น้อง
แต่ว่าให้ลูกสีเข้มดีครับ
ให้ลูกแดงโบดเข้ม 29,500 ครับ ต่อรองได้แล้วก็อีสานส่งฟรี
ครับผม
พี่น้องนี่ สวยๆ ครับพี่น้อง แดงเข้มเลยนะครับ ผมนี้ตัวต่อไปเลยครับ
มันโคมนี่แหละพี่น้อง
ตัวต่อไปพี่น้องอู้ปานหมูตอนครับ <laughs> แม่ลูกโคมนี่ครับพี่น้องแม่อ่างลูกกับโตย่างหนาเลยครับ แม่ก็เป็นงัวลักษณะดูกหมูเนาะ
ครับผม
พี่น้องเบิ้งแม่ลูกลูกสาวเนาะ
แม่นครับลูกสาว
ลูกสาวหัวโล้นบ่
ครับลูกจักสูสีครับ
สูสีเนาะพี่น้องเอาลูกสาวจักเดือนแล้วครับ
มันเป็นบ่มี ประมาณ5 เดือนครับ
ประมาณ5 เดือนพี่น้องเบิ้งแข้งขาเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเอา
ครับ
หนาแห้งครับแผ่นหลัง
หลังแตกๆครับนั่น
หลังแตกๆครับพี่น้อง5 เดือน
ครับ
เกิดจากแม่ตัวนี้
แม่นครับ
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่นี่ประมาณ140บวกแล้วกันครับ
ประมาณ140บวกตีต่ำๆไว้นะครับพี่น้อง ลูกสาวประมาณ5 เดือน แต่ว่ารับประกันความหนาครับ
ครับ
น
หนากับอ้วน
ี่สวยเลยครับ แม่ทับไหมครับผม
แม่นี่ว่าผสมได้ประมาณรอบหนึ่งแล้วล่ะครับ
แม่ผสมแล้วผ่านแล้วหนึ่งรอบเนาะ
ครับผม
ซื้อสองรุ่นสาม
ครับ
ครบนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
31,500 บาทครับ
31,500
ครับ
ถือตัวละหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง15,500
ครับ หนาๆลึกๆครับ
นี่ต่อรองได้อีกครับ
ครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน 31,500ครับแม่ลูกสวยๆแบบนี้ครับพี่น้องนี่แข้งขาใหญ่หนังหนาดี นี่ ท้ายมะนาวตัดครับลูกสาวเป็นหนาแห้ง
หนาครับ
แม่ก็อ่างใหญ่ผสมแล้ว1 เดือนเดือนกว่าเนาะ
ครับ
ซื้อสองลุ้นสาม
ครับ
31,500 บาทครับ
อ่างหนาๆทั้งแม่ทั้งลูกครับ
พี่น้องเบิ้งลูกสาวครับตัวดีครับพี่น้องเลี่ยมตัวดีแล้วก็แผ่นหลังแตกๆแบบนี้ครับ
ครับ
เป็นลูกตัวที่ไหนครับตัวนี้
ก้างคอหนาๆ ลูกตัวที่สองครับนี่
ลูกตัวที่สองเนาะ
ครับ
รุ่นตัวที่สามในทองครับสุดคุ้มครับพี่น้อง ถือตัวละหมื่นกว่าบาทครับแถมเป็นราคาตีต่อได้แล้วก็ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้อง ตัวต่อไป ครับพี่น้องเป็นตัวสุดท้ายครับพี่น้องที่เด็ดสำหรับพี่น้องใครที่อยากมักรุ่นครับสายรุ่นเป็นแม่ท้องครับ
ครับ
แดงโบ๊ทครบเครื่อง ท้องกี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ท้อง3 เดือนแล้วครับ
เป็นแม่ท้อง3 เดือนสูงยาวครับสูงเกือบ
สูง 145พู้นแหล้วครับ
145บวกท้อง3 เดือนอันนี้ท้องทับโตหรือทับหลอดครับ
ทับหลอดครับ
ทับหลอดพอได้ครับ
ครับน่าจะสิติงเลหรือ
เป็นทับหลอดเนาะ
ตันประมาณนี้
น่าจะติดสติงเล
ครับ
SS 201ครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่ครับโบ๊ทครบเครื่อง เป็นท้องที่ไหนครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองครับ ผู้ใดมักรุ่นครับนี่งัวท้องประกันท้องประกันตำหนิ ตรวจท้องเรียบร้อยเนาะ
แม่นครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยมีคลิปดูการตรวจครับ นี่ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
19,500 บาทครับ ครับผม
19,500ท้อง3 เดือน
ครับผม ครับ
145ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
เอาไปเลี้ยงอ้วนๆขายจัก30,000โลดพี่น้องผู้ใดเฮ็ดได้นั่น
<laughs> เป็นงัว39,000 พี่น้องอันนี้ 19,500ต่อรองได้แถมอีสานส่งฟรี
ครับ เลี้ยงดีๆจัก2 เดือนนี่ ครับ
เอาไปล่อกินน้องอย่างเดียวเลย
แม่นครับ
แต่แม่งัวใส่ใหญ่ๆครับสูง145เป็นท้องที่สอง ประกันท้องประกันตำหนิ
ครับผม
มีคลิปวิดีโอการตรวจ ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับ
นี่แข้งขาดีไม่มีตำหนิเนาะ
เชื่องๆเลยครับ
นมสีไม่มีติ่ง
ครับ
พี่น้อง จึงเชื่องครับใหญ่ๆเป็นงัวเฟรมใหญ่นะครับพี่น้องแต่ว่าขายราคาถูกๆครับ
ย่างเบิ่ง 9,500 บาท
19,500 บาทเอาเดินให้พี่น้องเบิ่งนี่จับได้จูงได้บายได้ครับพี่น้อง
ครับ เชื่องครับ
จึงเชื่องครับ ก็เป็นงัวกระดูกใหญ่นะครับสูงยาว น่าจะเกิน145ครับ
ครับ
145บวกบวก 19,500ประกันพร้อมประกันตำหนิ
ครับ
ต่อได้อีก
ต่อได้ครับ
ต่อได้ส่งฟรี
ครับ
อีสานไกลๆก็ส่งได้บ่ส่งฟรี
ส่งได้ครับโทรมาเว้ากันก่อนครับ
หนองคาย โทรมาบอกกันก็เนาะ
ครับ
ไกลส่ำไหนครับพี่น้อง
ครับ
นี่19,500ถูก
พี่น้องย้านโทรบ่ทันก็โทรได้25 ชั่วโมงครับบ่ต้องเกรงใจครับ
<laughs>
ลางคนโทรมาซื้อแล้วผัดว่าโอ้ยว่าสิโทรยามมื้อคืนเกรงใจผัดว่า
โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมง
ครับบ่ต้องเกรงใจครับโทรมาเลยครับ
กลางค่ำกลางคืนโทรพี่น้องอย่าบ่ต้องเกรงใจพี่น้อง
ครับ
เสียงโทรศัพท์นี่คือเสียงสวรรค์นะพี่น้องเสียงจากพี่น้อง
<laughs>
โทรมาดึกเดือนไปเที่ยงคืนบ่มีให้บ่มีนั่นครับพี่น้อง
แม่นครับ
มีแต่สิขอบคุณพุ่นล่ะครับพี่น้อง
<laughs>
เอาเบิดแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ราคาจับต้องได้พี่น้องงัวสาวน้อย
ครับ
แม่สาว 6-7 เดือนเปิดราคาที่ 8,900 ต่อได้อีกส่งฟรีอีก
8,900 ครับ
หรือชุดแม่ลูกถูกๆครับเริ่มตั้งแต่ครบละเท่าไหร่ต่ำสุด
หมื่นกว่าบาทครับ
10,000 กว่าบาทเนาะ
ฮอด 30,000 น้อยๆครับ
แม่สาวแม่ลูกก็ 20,000นิดๆครับพี่น้องหรือพี่น้องอยากได้เอาไปชุดตั้งฟาร์ม ยกคอกเลยราคาพิเศษ
ครับโทรมาเว้าครับ ราคาพิเศษ
ซื้อตัวเดียว2ตัว10ตัวมีรถส่งครับมีรถ10ล้อส่งครับพี่น้องส่งได้
ครับ
ภาคเหนือภาคกลางใต้ออกตกส่งได้หมดครับพี่น้อง
ครับ
ราคาคุยกันได้
ครับผม
หลังไมค์ได้ครับพี่น้อง สุดท้ายฝากเบอร์อีกรอบด้วยครับผม
ครับ 0610804498 ครับ
ครับน้องต้าร์พยัคฆ์เนาะไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
ครับ ครับผมแม่นครับ
Facebook ก็
ต.ทรัพย์ เจริญฟาร์มครับ
ต.ทรัพย์เจริญฟาร์ม
ครับ
สำหรับคลิปนี้โชคๆมาที่เราครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ